สวัสดีครับ อยู่กับผมเล่นไปเรื่อยนะครับ เราซื้อได้แล้วนะทุกคนนะ นี่ตัวที่เราซื้อเมื่อวานนี้นะ นักเตะอาร์เซนอลนะ ตัวนี้ 94ล้าน4แสนนะทุกคนนะ โอ้โห ตังค์เหลืออยู่ประมาณ 240,000นะทุกคน เบิดแล้วครับ เงินเบิดแล้วครับตอนนี้ เราจะอัพก่อน จะอัพตัวนี้ก่อนนะ เราจะเพิ่ม rank น่าจะได้เม็ดน้ำเงินหรือเปล่า น่าจะได้น้ำเงินไหม น่าจะม่วงอยู่มั้งเนาะ น่าจะม่วงได้เลเวล 15อยู่นะ คิดว่านะ ได้อยู่ ได้เลเวล 15อยู่ทุกคน ได้ถึงเลเวล 15ก็ดีเหมือนกัน 15หรือ 20วะ สามมันเถอะนะ เราก็จะเอาเป็นส่งบอลแล้วกัน ไม่ว่าจะเอาแข็งแกร่งวะ แข็งแกร่งไม่ work นะ ต้องเอาส่งบอลนะทุกคนนะ เราจะทำให้มันเป็นตัวทำเกมไปเลยนี่นะ สไตล์ก็อะไรสูงสูง สูงสูง เล่นได้นะทุกคน เล่นได้ สามารถเล่นได้นะ เราก็เอาฟานไดนะมาถ่ายทอดนะ ก็จะมาถ่ายทอดให้ไอตัวนี้ก็จะได้ 17เดี๋ยวเราไปหามัชเชลาโน่มาเพิ่มอีกนะทุกคนนะ น่าจะได้เม็ดแดง ประมาณกี่ตัว ประมาณ 3-4 ตัว 4 ตัวเม็ดแดงได้นะทุกคน 4 ตัวเม็ดแดงได้นะ เราก็ได้มาแล้วนะ ตำแหน่ง CM ถนัดข้างไหนวะ ถนัดซ้าย โอ้ ถนัดซ้ายนี่เอง ซ้ายเราต้องเอา ต้องสลับกันไหมวะ ไม่ต้องสลับนะทุกคนนะ ซ้ายก็ให้เล่นขวาไปเลยนะ เพื่อหักเข้าในยิงไง เผื่อยิงไง เผื่อยิง แล้วก็ เราก็จะเอาตัวนี้ออก กลางตัวนี้ เพื่อที่ให้มันได้ไง สูงสูงเหมือนกัน โอเค โอบาเมยองก็ เดี๋ยวจะได้ซื้อกองหน้ามาสำรองอยู่นะทุกคน ตอนนี้เอาซอนเฮืองมินสำรองก่อนนะ เดี๋ยวจะซื้อกองหน้ามาสำรอง แต่เราจะไม่ขายโอบานะทุกคน โอบาเล่นดีอยู่นะ ว่าจะเอาตัวไหนมาสำรองวันไหน เราลองไปดูก่อนว่านักเตะกองหน้าอาร์เซนอลมีอะไรบ้างนะ เราจะซื้อกองหน้าอาร์เซนอลมาใส่เอานะทุกคนนะโอ้ฮาแวร์ตตายแล้ว ทำไมกองหน้าอาร์เซนอลมันเล่าหลอจังเลย36ล้าน99โอ้ยมัน work ดิ เอาทีมออกเอาแต่ตำแหน่งก็ได้ทุกคนนะ แต่ตำแหน่งก็ได้โอ้ย เดี๋ยว จะเอาทีมอะไรดีวะเอาบาเยิร์นว่าไอเคนหรือเปล่า จะเอาไอเคนหรือเปล่าไอเคนก็ส่งดีดิเอ้ยลองดูบาเยิร์นดีกว่า บุนเดสกา แล้วก็บาเยิร์นมิวนิก เอาพี่เคนหรือเปล่าพี่เคนหรือเปล่าพี่เคนนะ ถ้าจะเอาร่างแบบ98คาร์ด98นะ98เห็นไหมมันก็ยังมี4ดาวอยู่ไงมันก็สามารถที่จะใช้ได้นะเราติดตามไว้นะทุกคนนะ เราได้แน่นอนนะถ้าเราจะซื้อ สูงสูง สูงสูงยังพอได้นะทุกคน เป็นตัวสำรองเฉยๆทุกคน โอบายืนหลักเลยไม่เป็นไร เราได้นักเตะมาไปซ้ำเปิ้ลมึงเลยล่ะ สไตล์ผมก็ชิวๆครับเรา สามารถที่จะปั้นนักเตะเองได้นะทุกคนนะ คันปั้นแผนเองได้แห่งดีครับ แต่มันปั้นบ่ได้ครับเกมนี้ ไม่ใช่เปสไงเปสมันปั้นได้ไงสามารถที่จะสร้างทีมแบบ จัดแผนเองได้ไงแบบนั้นก็ดีเหมือนกันแต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ดีคนละแบบนะทุกคนนะ โอ้ยอยากนอน คือหาวแต่ว่า ในที่สุดก็103นะทุกคนนะกองกลางเราเนี่ย แต่ก่อนนะอู้ยยากลำบากมากพูดดิ
Bienvenidos a esta transmisión en vivo de EA Sports. Gran noche la que se viene por delante con mejor fútbol, esperemos.
บ่น่าอุ้ยอาย เลย แต่ก่อนนี้ ยากลำบากมากนะทุกคนนะ
Les saluda afectuosamente
กว่าจะได้100เนี่ยโอ้ยซื้อแทบตาปีน
Analizando y yo acá
ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกนะทุกคน
Se siente la emoción por la disputa de este partido entre dos grandes equipos.
ลองเล่นดู
Será magnífico sin dudas.
ชากะ
La verdad que tenía
เราต้อง ดึงคู่ต่อสู้นะทุกคนนะที่จะเล่น
ganas de ver este alegro que haya sucedido
เห็นไหมดึงคู่ต่อสู้ไง แบบแล้วเราก็เสียบอลแบบนั้นแหละ ซาก้าเขาก็จะได้แบบวิ่งไปแบบ
Con la pelota Sergio Busquets.
ยิงสวยๆเกมรับก็ไม่มีอะไรมากทุกคนนะ ก็จิ้มจิ้มไปฮะแง่ๆไปแง่ๆไปนั่นละ ซาก้า
Han presionado y recuperado la pelota.
โอ้โห เอ้ ย
Hay desvío,
เป็นจั่งซี้บ่ ยามเล่นยามเช้ามันเก่งๆด่างๆจั่งซี้บ่นักกีฬานี่มันบ่ทันตื่นบ่รึจั่งใด
Guarda que sigue el peligro.
นะเราก็เปิดไปเลยนะทุกคนนะ เราไม่ต้องว่ามันจะไม่ได้บอลนะ มันอยู่หน้าโกเราแล้วเราก็เปิดทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะ เราก็สวนไปโอบาเมยองตอกไปโอ้หนึ่งทีโอ้โหแล่นหลุดเลยครับ หลุดเป็นธงหลุดเป็นธงยิงนิ่มๆโอ้โหบ่นิ่มเลย ตายแล้ว
El arquero.
แล่นเร็วหลายไปจั่งซี้ล่ะแล่นไกลบอล
Koke.
โอ้บ่น่าเลยว่ะ อุ้ยมันเสียดายจริงๆในลูกเมื่อกี้นี่
Diogo Jota con el balón. Neymar.
เฮ็ดจั่งใดได้เนย์มาร์มาที่เนย์มาร์
Igualados en el marcador.
โจต้า
Están buscando ese espacio que se abra.
โจ ต้า ตีนจิ้มไปดีครับ สวยแล้วก็เล่นเกมบุกไปเลย เห็นไหมถ้านักเตะสูงมันจะไม่ลงลึกนะทุกคนนะ เห็นไหมเราสังเกตไหม มันก็จะยืนรออยู่หน้า3ตัวเราสามารถที่จะเล่นลุกแบบเกมเร็วได้ง่ายมากเลย
Con ella.
ยกมาลูกนี้ตุ้มโอ้โหน่าเสียดายยิงไปอีกลูกโอ้โหเข้าไปสิครับเห็นไหมถ้ากองหน้าแบบสูงแล้วก็ตั้งรับต่ำนะกองหน้ามันจะไม่ค่อยลงมากนะเราสามารถที่จะเล่นแบบสวนได้เลยนะทุกคนนะสังเกตดูดีๆเวลาผมเล่นเกมรับเนี่ย
Verlo de vuelta, Fernando.
จะรู้สึกว่าแผงหน้ามันยังยืนอยู่ตรงกลางอยู่เลยเห็นไหมมันสามารถที่จะลุกได้ง่าย
Con la pelota Sergio Busquets.
นี่แหละทำไมถึงต้อง
Carvajal.
เรียกสูงต่ำอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเคนมันก็จะลงมารับช่วยไงแล้วมันจะ
Bukayo Saka. Ahí está Neymar con el balón.
ลุกเร็วไม่ ได้
Buscan asociarse, lo quieren hacer en orden para aprovechar la jugada.
แล้วมันก็ลุกช้าๆ เฮ้ย สวยก็เตะอัดขึ้นไปเลยนะทุกคนนะเห็นบ่เห็นบ่ครับเห็นไหมเห็นไหมมันจะสวนได้เร็ว เห็นไหมโอ้โห
Aubameyang entregando la pelota.
สวนบ่ดีซื้อเด้อมึงเฮ้ยได้วะ
Hay falta, no le van a sacar tarjeta, pelota quieta nomás.
โอ้ฟาว ฟาวอะไรครับ ส่งมาแล้ว
Le están sumando 2 minutos de agregado.
ผิดขาดผิดขาด จิ้มไปดิครับ
Esta pelota viene acompañada de un tanque de oxígeno y tranquilidad.
ยก ไปโอ้โห กรรมการบ่น่าเป่าเลย
La primera de dos partes llega a su fin con el silbato.
ว่า ฉันนี่หลุดยิงล่ะ พุ่นดิ
Arrancamos la segunda parte con la afición regresando a la emoción.
มาที่ โจต้าเฮ้ย
Bukayo Saka.
สกา
Acá se viene Bukayo Saka y puede ser peligroso. Y la defensa ha logrado neutralizar este ataque.
จิ้มไปสวย ไปดีไปครับ บุกไปเห็นไหมเนี่ยมันจะเล่นง่ายเห็นไหมไปแล้วครับ
Gavi. Frank Ribery.
ตอกจึ๊กไป ไปแล้วหลุดไปแล้ว
Traoré entró por puro coraje.
เข้า ในมา ยิงโอ้โหต้องเล่นอย่างนี้มันต้องเล่นอย่างนี้สวนเร็วอะครับ
Y uno más para conseguir tranquilidad en el marcador.
ก็สวยสิครับก็สวยสิครับ
Y por ahora el marcador está 2-0.
เออซาก้า 2-0 ไปแล้วครับทุกคนนะ
Con la pelota Sergio Busquets. Bukayo Saka.
Neymar.
เราจะเล่นเหมือนอาร์เซนอลนะพูดนี้
Diogo Jota. James Tavernier.
เราพยายามดึง ตัวประกบไว้นะทุกคนนะ
Adama Traoré. Aubameyang.
หลุดทำไมบัดนี้เห็น บ่นั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
¡Ay, quedó el arquero, la gloria de
เอ้ยยิง ทำไม
Ahí va, ojito la deja.
โอ้โห
Se viene.
หลอกไปหนึ่งกระบวนท่า เป็นไงล่ะครับ
Esta tiene la diferencia. Y son tres ya de distancia.
นักเตะเจิม ใหม่ไงอาร์เซนอลนี่ต้องยิงแล้ว
¿Quién se iba a imaginar que este jugador iba a sorprender de esta manera, eh?
หลอกไปหนึ่ง กระบวนท่า ฮูลุมฮูลูมเลยทีเดียว
Dejó a los defensores pintaditos.
นี่มา
Mario Götze.
อุ้ย
Diogo Jota con el balón.
อุ้ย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 
Sube Koke y tiene apoyos.
โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้หรอกนะยกมาครับลูกนี้ออกข้างมาโหม่งเข้ากลางไหมโอ้ไม่ได้
Xhaka. Neymar.
นี่มา
Mario Götze.
เฮ้ย แม่งหักหลบอ่ะเอ้ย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 สวย
Ese Mario Götze. A este chico no lo querés de cuidado, no te deja hacer nada en el área.
ยกออกข้างอีกที เข้ากลาง ซอนพักบอลแล้วก็
Mikel Merino.
มาลูก นี้
Este es Franck Ribéry.
หลุดไปแล้วครับ โอ้บ่หลุด
Logra una fácil intercepción.
โอ้ทำไมวิ่งช้าจังวะ
Se han jugado ya 38 del segundo tiempo.
บ่เข้าใจซุมบ่ได้ซ้อมกันติ เล่นบอลบอกว่าให้บอกน้อยบอกน้อยว่าติ
Ahí la lleva Neymar. Ahí fuera de juego, dice el árbitro.
ตอนไป เตะบอล
Yo no sé si daba para tanto.
เอิ้น ชื่อแหน่เอิ้นชื่อแหน่พู้นแหล้ว นี่แสดงว่านักเตะไม่เรียกชื่อเดะนี่ ส่งมาบอกแหน่ส่งบอกแหน่พู้นเดะ
Marquinhos. Ese Marquinhos.
เปิดมาโด่งๆโลดบัดนี้พอเปิดไปแล้ว
Pelota para Traoré.
เอาบอลก็บ่ได้ครับ
Así llegamos al final del partido.
มาแจ๋ว
Gran triunfo para el equipo acá en su casa.
อุ้ยเล่นดีอยู่เดะ
¿Cómo lo viste, Mario?
มาแค่ซื้อตัวเดียวนี่เล่น
Realmente hoy el resultado no se les podía escapar, ¿eh?
ดีทั้งทีมเลย พู้นดิ
Hicieron un partido perfecto
เราก็บ่ได้อวยดอก
y ahí tenemos el resultado a favor.
นี่ อะ ของแท้ แท้หวา ของจริง ของแท้ แหน่ร้องบ่ได้ ติดลิขสิทธิ์ไง ลงแรงไปหนึ่งตาแล้วทุกคน เอาอีกเอาอีกเอาอีกกำลังมันเลย ลงแรงอีกสักตานะ โอ้ พอมาลงแรงทำไมมัน104 104ไปเลยอะ บ่เคยย้านครับ นี่
Hola, hola.
เป็นไง
Nunca miramos el reporte del clima.
บ่เคยย้านครับ
Es que la verdad que no importa, porque si me dicen que hay fútbol, el pronóstico dice que la vamos a pasar bien.
นี่ 4-1-2-1-2 ว่ะ เป็นแผนที่ฮิตมากนะทุกคนนะ
Les agradezco que nos acompañen y es un placer, como siempre, estar con todos ustedes.
ที่เห็นในแรงเนี่ย 4-1-2-1-2 เนี่ย มันเล่นดี ใช่ไหม
Les damos una afectuosa bienvenida y compartiremos con ustedes
มันเล่นดีใช่ไหม 4-1-2-1-2 เนี่ย
también los comentarios Fernando Palomo y Mario Kempes. Este partido promete y mucho. Esto será, Marito, te digo una cosa, fantastic.
Esta, Fernando, es una competencia que nunca nos deja de sorprendernos, ¿eh?
คิดว่ามันต้องเล่นดีแหละถ้ามันเล่นดีเขาบ่เอามาเล่นดอกฮิตดอกใน แรงเนี่ย
Y la verdad que el partido es lindo y otra vez
นี่เฮ้ย
con vos en la cabina.
Peligro con Touré.
โอ้โห โอ้โหไอเราก็นึกว่าจะ
Todo puede ser mejor.
ได้ประตู
Todo, todo, todito.
แม่งยิง ออกข้างซะงั้น
Hasta esto también. Habrá saque de arco.
มา
Federico Di Marco.
เราพยายามเล่น
James Tavernier.
ด้านข้างนะทุกคนนะ
Fantástica jugada.
นี่ เฮ้ยเกือบถึงละ เออเออเออโอ้โหเบียด เอาเลยนะ
¿Qué pasó, Pedri? ¿Se te fue?
นี่เราเรียก
Claro propósito de este equipo, seguir en ataque. Y cambia de posesión ante el ataque.
เออสวย สวยสิครับ สวยสิครับ
Adama Traoré.
อุ้ยกำลังว่าจะเล่น แบบลิกลักลิกลัก
El equipo perdiendo la pelota.
วันนี้เน็ตเป็นอะไร วันนี้เน็ตเป็นอะไรทำไม มันไม่ smooth เลย
Absurda pérdida de pelota.
โอ้โหว่าสิเล่นส เต็ปนี่จังหน่อย
Se le fue el balón nomás.
สวยยังไงอยู่ เออ ยกมา เห็นไหม พยายามเล่นออกด้านข้างนะ
Mikel Merino. Aubameyang. Pelota para Traoré.
มันแล้วแต่คนมักหรอกวะ
Aubameyang.
แต่รู้สึกว่าด้านข้างมันจะบุกง่ายนะทุกคนนะ
Aubameyang con la pelota.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เปิดเขาได้มาโอ้โหโอบาเปิด
Esto se fue, saque de arco.
โอ้ตายแล้วบ่ได้โอบาเปิดเลยว่ะโอบาเปิดไม่สวยเลย นี่แหละก็ยังคือทุกคนเห็นนั่นแหละครับ
Yaya.
เอ้ย
Rodrigo.
ทำไมตัดไม่ได้วะ
Pedri. Kaká.
กากา
Carlos Alberto.
จิมเบอร์
La pelota que se encuentra con Rodri. Se viene y está acompañado.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Se viene. ¡Gol!
โอ้โหเอาแล้ว จะแพ้แรงหรือเปล่า
Señoras y señores, de pie. Lo acaba de hacer
ไม่นิ่มนะทุกคนนะ ไม่นิ่มนะ 900,000นะแรง900,000ก็ถือว่าตึงอยู่นี่
1 a 0. 1-0 estamos.
เออ เออ หลอกลงไป
Le han entregado 60 segundos más al partido.
หลอกลงไป หลอกลงไปเออ สวย
James Tavernier. Desde ahí no falla.
ปั่นโอ้โห
Hay rechazo para Diego.
ทำไมปั่นตวงตัวจังเนี่ยตวงตัวละ
El árbitro que nos dice que
ไม่ปั่นตรงตัวจังเลยวะ
se acabó. La primera parte, eso sí.
เนี่ย ตกเล่าอีกละตรงตัวจังเลยวะ เออจังว่ามันเป็นแต่ตรงตวงละ
Y nos ponemos las pilas de nuevo para el segundo tiempo.
เฮ้ยทำไมมันไม่ปั่นเข้าแบบ
Y el referee dice que hay que seguir jugando estos segundos 45 minutos.
สามเหลี่ยม มุมก็ยังเขายิงเนี่ยเห็นบ่เขายิง เห็นเบิ่งคุณดิ ไปดี ไปดีครับ ไปดีครับ สวย
Adama Traoré.
สวย โอ้
Cambiamos de comando y nos vamos para el otro lado.
ยเปิดติด
Khvicha Kvaratskhelia.
นี่ นี่ สวย
Formidable como para que la hinchada haga la ola.
เห็นไหมเห็นไหม
Yo no sé si harán la ola, pero el público
มันจิ้มมาบอลน่ะเห็นไหม ติ๊กละ
tiene las manitos calentitas, tanto aplaudir.
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
Espectacular la jugada.
หลอกมึงกระบวนท่ายกมางามๆโอบาโมง
Muy poco le faltó ese cabezazo para terminar en gol.
โอ้ ย
Cuando ya el equipo estaba preparado para festejar,
เจ็บใจมากเลย เสียดเสาไปนิดนึง
esa pelota dijo que no.
ยังไม่เสียดแท็กเสียดแน่เนาะเฉียด เสา
Corta bien esa pelota.
วางเนี่ยวะเฉียด เสียด เออสร้างมัน เถอะ
Adama Traoré.
เสลียดอหย่างเฉียดเสา
Pelota para Traoré.
เออบ่เว้าละ
Paciente sabiendo que con este toque de pelota se le puede abrir un espacio.
เสียดเสาเออภาษาอีสานนี่
Estaban armando un jugador y terminaron perdiendo la pelota.
แหละ เสียดเสา เฮ้ยสวย สวยครับ เออเยี่ยมเยี่ยม
Ya entramos en los últimos 20 minutos de partido.
พักบอลก่อนสวย
Gay.
มาออกด้านข้างมา
James Tavernier.
ออกข้างมาครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม
Este es Gavi.
ปั่นโค้งๆ โอ้ย ประตูครับโคตรง่าย เฮ้ย ตั้งใจถ่วงเวลาหรือเปล่านี่ฮะ
Se está viviendo un momento impresionante en la grada.
ไอ้เราเนี่ย ไอ้เธอ
Vaya ambiente.
ไม่น่ารักเลยนะ
Reconocen que le queda poco al partido y que están muy cerca de sacar el resultado.
สวย
El equipo otra vez se volvió a meter en el partido, la hinchada así se lo reconoce.
เอ้ยชาก้าทำไมจับบอลอย่าง นั้น
Vamos todos para adelante.
เออ เฮ้ย
Y acá define el partido.
โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว ปีเตอร์เช็คเฮ็ดหยังนี่ ปีเตอร์เช็คทำไมไม่โดด ไปสไลด์ทำไมล่ะลูก เป็นหลุมเป็นบ่อหรือไง
Este sí que es un pedazo de jugador, Fernando, ¿eh? A pesar de lo bien marcado que estaba, qué golazo que marcó.
โอ้โห ดูโอ้โห โล่งๆเลยปีเตอร์เช็ค โอ้โห เฮ็ดแยะเดี๋ยว โอ้ ตายแล้ว
Van a mover el banco de suplentes para un cambio.
ทำไม ขามันออกมาอย่างนั้นล่ะลูก
Y por ahora el marcador está 2-0.
บ่เป็นหยัง เราไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนนะ ยามเช้านะ เราซีเรียสไม่ ได้นะมันจะหัวร้อน
¿Podrá pasar algo más en los últimos 2 minutos de partido?
ตุ๊กโอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
Tiene final del partido.
เข้ากลาง มาโอ้โหลูกนี้เข้า
La visita se tiene que regresar a casa con un duro golpe.
สามเหลี่ยมแล้วครับลูกนี้ โอ้ โห กรรมการเป่านกหวีดทำไมวะ
Han sido derrotados y avergonzados en este campo.
2-1 เลยนี่เมื่อกี้ นี่ โอ้ ตายแล้ว อุตส่าห์ห่างขา
Señores, las distracciones que han cometido hoy van a tener que ser trabajadas durante la semana porque les ha costado el partido.
เอ๊ะ ไอ้เราก็ฟอยไปอย่างนั้นแหละ อือฮึ อู้เหลือ 900,000 950,000 โอ้ไม่ได้ละ เดี๋ยวเราค่อยจะไปปั๊มขึ้นอีกนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะไปเล่นขึ้นอีกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ขอขอบคุณครับ